สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ TheLord Shop นะคะ วันนี้เราจะมาพิสูจน์ท้าดึงขนกันนะคะ ว่าถ้าน้องหมาสุขภาพดีเนี่ยขนจะไม่ร่วง ถ้าขนไม่ร่วงเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ร่วงแค่ตัวเดียวนะคะ จะต้องไม่ร่วงทั้งหมดในคอกที่เราเลี้ยงไว้นะคะ อันนี้คือน้องมะลินะคะ ที่ไปออกงาน Pet Expo นะคะ เรามาดูขนน้องมะลิก่อนเลยซูมมาที่ขนนะคะอ่าดูนะคะ อันนี้ทำการดึงขนน้องมะลินะคะ บริเวณเหนียงคอดูนะคะ อ่านะคะ ปกติคือต้องร่วงออกมาเป็นกระจุกแล้วเนาะ อันนี้คือไม่ติดมือเลย นะคะ เห็นไหมเอ่ย อ่า มะลิอยู่นี่นี่ อ่า อันนี้เป็นมะลินะคะ เดี๋ยวจะดึงสักสี่ห้ารอบหลายๆจุดนะคะ จุดนี้บ้างค่ะ คือซูมมาใกล้ๆได้เลยค่ะ นะคะ ดึงขนมะลิไม่ร่วงเลยนะคะ ดึงจริงๆนะ เห็นไหม ถ้าดึงจะเห็นว่าดึงอย่างนี้ ไม่มีติดมือเลยนะคะ อ้าว ตัวต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค จับได้แล้วค่ะ อันนี้เป็นน้องแพนนะคะ เราจะลองมารีวิวขนน้องแพนดูนะคะ ดูนะคะ ซูมขนมาใกล้ๆเลยนะคะ เออ ดูนะคะ ไม่มีเหมือนกันนะคะ ไม่มีเหมือนกันนะคะ ดึงบริเวณที่คอบ้างนะคะ ไม่มีนะคะ ดึงดูดูรู้นะคะว่าดึง นะคะ อ่านะคะ อันนี้ก็มีร่วงติดมานิดหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะปักบ้างค่ะเราแก้วมานี่มา เราแก้วหาแม่เร็ว อันนี้เป็นน้องแก้วนะคะ เราจะมาดูรีวิวขนน้องแก้วกันนะคะ ปักเนี่ยจะรู้ว่าเป็นพันธุ์ที่ขนร่วงง่ายมากนะคะ เดี๋ยวนะคะ เราจะมารีวิวดึงขนน้องกันนะคะ ดูนะคะ เข้ามาใกล้ๆได้เลยค่ะ อ่า ไม่มีนะคะ ดูนะคะ ไม่ขู่กันลูก ดึงนะคะ เข้ามาอีกค่ะ โอเค ไม่มีนะคะ ไม่มีนะคะ เข้ามารีวิวดึงได้เลยนะคะ ดึงหลายๆจุด ดึงที่ตูดบ้างก็ได้ค่ะ นี่มีร่วงมานิดหน่อยนะคะ อันนี้ ไม่มีเลยนะคะ อ่า น้องเมสอยากดึงบ้าง อันนี้เป็นน้องเมสนะคะ อยากดึงบ้างนะคะ ได้เลย ดึงดูนะคะ ดูนะคะ อ่า ไม่มีเหมือนกันนะคะ ไม่ร่วงเหมือนกันนะคะ ดูนะคะ มีไหมเห็นไหมคะ โอเค ต่อไปจะเป็นหมาแก่นะคะ เป็นหมาที่อายุเยอะแล้ว เราจะต้องบำรุงเขาเยอะหน่อยสะดุด เราดูมานี่แล้ว มาลูกมา อ่า ดูนะคะ อ่า นี่คือเราดู อันนี้เป็นแผลที่เกิดจาก hotspot นะคะ จะเห็นว่า hotspot นี่เราขนเริ่มขึ้นแล้วนะคะ มีเด็กๆกวน ดูขนพี่หลอดนะคะ พี่หลอดอายุแปดขวบแล้วนะคะ มาดึงขนพี่หลอดกันค่ะ เข้ามาใกล้ๆได้เลยนะคะ โอเค ไม่มีนะคะ อ่า แต่มันก็คือไม่ร่วงเราไม่ติดตามมือ นี่คือใช้วิธีการ โอเค ดูนะคะ อยู่นิ่งๆลงอยู่นิ่งๆ ดูนะคะ รูปก็ไม่ร่วงติดตามมือออกมานะคะ เห็นไหมคะ มันจะลดการหลุดร่วงของเส้นขน เราไม่ได้บอกว่าอาหารเสริมของเราเนี่ย มันช่วยทำให้ขนเอ่อร่วงน้อยลงนะคะ แต่มันจะเป็นการลดการหลุดร่วงของเส้นขนนะคะ ซึ่งปักเนี่ยร่วงเยอะมากจริง แต่ว่าแบบกินแล้วช่วยให้ดีขึ้นดูได้นะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ปิดท้ายกันก่อนนะคะ หมานี่หมาเด็กสกปรกนะคะ สำหรับวันนี้ถ้าใครสนใจนะคะ อยากลดการหลุดร่วงของผิวหนังและเส้นขน แล้วก็อยากปรึกษาให้เหมาะสมของกับแต่ละช่วงวัยนะคะ ก็ปรึกษากันเข้ามาได้ที่ The Lord นะคะ The Lord Shop ก็จะมีแฟนเพจแล้วก็มีเพจทิ้งไว้ให้นะคะ เดี๋ยวจะส่ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ด้านล่างนะคะ วันนี้มารีก็มาลาท่านผู้ชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายอ้ออย่าลืมนะคะ ถ้าโทรสอบถามโทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หก แปด แปด สาม หก หนึ่ง ห้า แปด นะคะ สำหรับวันนี้มารีลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย